อีกหนึ่งประเทศค่ะที่เราพูดคุยกันมาตั้งแต่ช่วงก่อนวันหยุดแล้วก็คือศรีลังกานะคะ ล่าสุดดูเหมือนว่าความวุ่นวายนั้นจะส่อเขาลุกลามจนอาจจะกลายเป็นลักษณะคล้ายกับ ArabSpring ที่เคยเกิดขึ้นนะคะ โดย CNBC ค่ะไปรวบรวมความคิดเห็นนะคะของบรรดานักวิเคราะห์และก็ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่พูดถึงสถานการณ์ในศรีลังกานะคะที่เมื่อต้นสัปดาห์วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการลาออกของคณะรัฐมนตรีกว่า ยี่สิบ รายนะคะรวมถึงผู้ว่าธนาคารกลางของศรีลังกาด้วย แม้ว่าทางด้านของผู้นำยังไม่ยอมลาออกนะคะแต่เหตุการณ์นี้หลายคนกังวลนะคะว่าเป็นชนวนสำคัญที่อาจจะทำให้สถานการณ์มีลักษณะลุกลามบานปลายไปยังประเทศอื่นคล้ายกับ ArabSpring ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อกว่า สิบ ปีที่แล้วนะคะ โดยหากย้อนกลับไป ArabSpring เนี่ยนะคะเป็นนิยามของการประท้วงหลายประเทศในแถบตะวันออกกลางค่ะ เริ่มต้นจากมีพ่อค้าแผงลอยในตุนิเซียนะคะตัดสินใจเผาตัวเองตายในปี สองพันสิบ นะคะ เนื่องจากอัดอั้นจากระบบปกครองที่เป็นแบบเผด็จการค่ะ และนั่นก็เป็นชนวนสำคัญนะคะให้เกิดการโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการเกิดขึ้น แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะรวมถึงแรงกระตุ้น แล้วก็แรงผลักให้อีกหลายประเทศนะคะลุกฮือขึ้นมาประท้วงรัฐบาลนะคะ ซึ่งประเทศเหล่านั้นก็อยู่ในอาหรับทั้งอียิปต์ลิเบียแล้วก็ซีเรียนะคะเพื่อต่อต้านรัฐบาลเผด็จการของตนเองค่ะ โดยทางด้านของนักวิชาการอาวุโสของทาง Millennium Project นะคะอาซานกาอาเบยากุลนาซิคิรานะคะได้ออกมาพูดถึงนะคะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเหมือนว่าจะเป็น ArabSpring ที่เริ่มต้นจุดชนวนจากศรีลังกาเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยการลุกฮือของประชาชนเพื่อยุติปกครองแบบเผด็จการและนำไปสู่ความผิดพลาดในการจัดการทางเศรษฐกิจ รวมถึงในศรีลังกาเองมีการเล่นเส้นสายแบ่งพรรคแบ่งพวกนะคะรวมถึงมีการเรียกร้องจากระบอบประชาธิปไตย ซึ่งนักวิเคราะห์เชื่อว่าถ้าเป็นไปตามรูปแบบของ ArabSpring ท้ายที่สุดศรีลังกาก็ถึงเวลาจะต้องปฏิรูปแนวทางในการปกครองประเทศค่ะ แต่อย่างไรก็ตามแม้จะเผชิญกับแรงกดดันแค่ไหนนะคะทั้งทางคณะรัฐมนตรีพร้อมใจกันลาออกเกือบ สามสิบ ชีวิตเช่นเดียวกับทางด้านของผู้ว่าการธนาคารกลางนะคะแต่ว่าล่าสุดเองนะคะประธานาธิบดีโกตาบยาราชปักษาซึ่งดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ยังคงยืนกรานไม่ลาออกเลยนะคะซึ่งก็ต้องติดตามว่าสถานการณ์นี้จะเป็นอย่างไรแล้วก็จะลุกลามบานปลายเป็น ArabSpring เหมือนที่นักวิเคราะห์หลายค่ายคาดการณ์กันหรือไม่นะคะซึ่งนั่นก็จะส่งผลต่อภาพรวมนะคะของสังคมการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ